จัดอีกจัดอีกมือนี้จัดอีกโอ้มือนี้เอาลายก็เก่ากำลังเนเิ่งมอกมานิเมือนะ่ายไอรัเลี่เอาลายกเก้อนใส่ลายเซยนอยใส่ลายใส่ลายผงนัวผงนัวเมื่อซองหนึ่งเ จัดเข้าไปจัดเข้าไปจัดเข้าไปทอดไปเลยเข้าขั้วลงไปเข้าขั้วลงไปโอ้มีฮอดปักสองสาวอันนี้โยเข้าไปวันนึหั่นลังใส่เลยขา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 ขอข้องขิขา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 ราขาขาไาข้าขาาขา่าขาขพยาขาาขรขาา บานี้ก็คุณลวกุณลวก็พี่เด่นปกบ่ไดีปากระจงก็มาดโอ้กระมาดีโอ้ได้ย้อมกินข้าวคัวอะไรบ้านี้พี่สุดยอดสุดยอดครับมกอกสมน้องมานีนฝีมือกุกกุ๊ประจำทีมงานช่างแมวช่างแมวโอ้ยช่างแมวแค่ไท กินต่อได้โดสบายใจโสดนมโซดกินต่อได้ใส่กุ้งไตใส่ใส่ใงไปใส่ลงไปใส่ลงไปย่นย่นของสาวของกุ้งไเลยเออต่ามหูเลยมาอน่เต็มมอห้เมือคืนบบจุใจมื่อคืนนี่บจุใจวัน เตรียมมาแล้วนี่โอ้โหใส่ถาดเลยโนบักซองเศร้าก็มีนี่จางตต่มเข้าไป ไปเอาเตึมมัไปเติมลงไปที่รถสิรถเลยขึ้นยนแบ่งค์ไหนเราตะกันนะยันเราคิดนะมาเตรียมพร้อมกับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมก้อยมาคอยก้อยมาคอยพี่น้องครับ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  โอ้มันคักักเยมิปีเลยมิปีคักรหนีเลยมันจะหันกนีแนนมันสีนี่เลยหนึ่งบ้านคักับ้นนคักบ้นตองเข้าไปตึงเข้าไปที่ขั้วพงไม้เทียม กมานังกิน oh, ีัู้ออาาต่ำล้วเ่ลคมันเดดอยู่เลามาเรามาัมเดี๋ยวกเเต็มถาดไหมวะฟากมีดไมแบบนี้เต็มถาดครับโน้ตุน่ะเนืาบกนก็อะพักมาหวยพักวาง คโอ้งนรับคับเตรียมพร้อมปุ้น่ะมาลัตรนี้กกันจองหักกันจองอาหารพื้นบ้านพักพื้นบ้านผมมีแต่แปดเหีียงกินแบบบ้าพื้นบ้าน แนวแซบของแซบอีสานครับโอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาครับแซบแซบ,แบนวนวๆนำกันครับผมนนว้าไ้กินแล้วเหะรหะ